สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทนายศักรินทร์ Family วันนี้จบภารกิจที่สำนักงานบังคับคดีนะครับ ประชาธิเวศ สำนักงานบังคับคดีกรุงเทพ หนึ่งหรือแพ่งหนึ่งประชาธิเวศนะครับ ก็กำลังเดินทางไปรามคำแหงนะครับ เอฟ ซี ออกมาเส้นประชาชื่นตัดเข้า ถนน เรียกว่าสะพานรัชโยธินเนาะ อุโมงค์รัชโยธินลงไปรัชดาลาดพร้าวนะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะเนาะ มันทำงานนะครับวันนี้วัน วันพุธ นะครับ เดี๋ยวจะ กลับไปตรวจสำนวนคดี แล้วก็อาจจะ ทำจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับของบริษัท แล้วก็ เช็คยอดเงินโอนนะครับว่า มีซัพพลายเออร์ หรือมี ลูกความโอนเงินมากี่รายนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ทำบัญชีการเงิน เอฟ ซี เพื่อที่จะส่งให้ audit นะครับประจำเดือนนะครับ ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับอาทิตย์เดียวเองก็จะส่ง เอกสารบัญชีการเงินให้ audit ยื่นภาษีนะครับ ตรวจสอบเอกสารนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ที่แน่ๆคือ ยี่สิบเก้านี้จะมีการฟ้องประมาณแปดคดีนะ ก็ทำเรื่องทำเอกสารเบิกเงินด้วยนะครับ เป็นรายได้เข้าบริษัทนะครับ เอฟ ซี รายได้เข้ามาหลักหมื่นหลักแสนเราก็ดีใจนะครับที่มีลูกความจ้างมีงานทำนะครับ หลักล้านนะค่อยว่ากันนะครับ เอฟ ซี เอาหลักหมื่นหลักแสนก่อนก็ได้ครับ เป็นงานที่ใช้วิชา ศักยภาพหรือความรู้นะครับ ในการ ทำคดีนะเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะแอด ต้องศึกษาอ่านตำรับตำราอ่านฎีกาเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อใช้ในการทำงานนะครับในการที่จะ ว่าความให้ลูกความประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็ ลงอุโมงค์นะครับ เอฟ ซี อุโมงค์รัชโยธินครับ ก็ไม่กล้าใช้ความเร็วเยอะนะครับ แท็กซี่แซงไปแล้วนะ เลนซ้าย มอเตอร์ไซค์ก็ไวมาก อุโมงค์รัชโยเอารัชโยธินนะครับโผล่ไปก็เป็นหน้าศาลอาญาศาลแพ่งรัชดาครับ อันนี้ก็ไปเช็คข้อมูลดูนะว่า จำเลยไอ้โจทก์เนี่ยถอนฟ้องหรือยังนะเราจะได้ไป คัดคำพิพากษาคัดคำสั่งเพื่อเบิกเงินครึ่งหลัง มีคดีที่ศาลเรียกว่าศาลแขวงไอ้ศาลแพ่งอีกหนึ่งคดีนะ รอ จำเลยถอนไอ้โจทก์ถอนฟ้องเราจะได้เบิกเงินได้นะครับ ก็ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นี่คือ ตรงคปภนะครับ คปภ ศูนย์ คณะกรรมการกลางประกันภัยนะตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ซ้ายมือนะครับอยู่ตรงข้ามกับ ศาลอาญานะครับ ตึกคปภที่อยู่ตรงข้ามศาลอาญานะครับ เมื่อกี้รถเบรก ก็ค่อยๆไปนะครับแท็กซี่คันนี้เป็นไรอ่ะ เป็นเต่าอีกแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น ตรงชิดซ้ายนะครับ เราจะไปลาดพร้าวนะครับสี่ โอ้ตรงนี้ บี ที เอส สีเหลืองนะครับเห็นไหมครับไอ้ โมโนเรลสีเหลืองพูดผิดนะครับตัดกับรฟมนะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน แยกรัชดานะครับรัชดา ที่ กำลังจะชิดซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ไฟแดงนี้นะครับ ข้างหน้าไฟแดง ตรงไปไฟแดงนะครับแต่ว่าเลี้ยวซ้ายได้นะไฟเขียว ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคนะครับ เข้าลาดพร้าวด้วยสี่ วิ่งเลนกลางนะครับ นี่คือถนนลาดพร้าวนะครับสีป้ายเป็นป้ายแดงเลยนะครับ แปดสามเจ็ดเลขทะเบียนสวยมาก นี่ก็ จะถึง ซอยภาวนานะแล้วก็ตัดไปโชคชัยสี่แล้วก็ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ลาดพร้าวแปดสามก็จะถึงที่หมายนะครับจะเลี้ยวเข้าลาดพร้าวร้อยสิบสองนะครับ ก็จบคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับ สี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ